Supersports สวัสดีครับ มาพบกับอาร์ตอีกแล้วนะครับ ในช่วง Supersports Review นะครับ บอกเลยวันนี้พิเศษมากเอาใจสายบอลนะครับ แล้วก็อาร์ตไม่ได้มาคนเดียวนะครับ นี่มากับคุณดิ๊กครับอ่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขออนุญาตแนะนำตัวเลยครับนี่สวัสดีครับ
ผมดิกรวินะครับ ก็มาจากเพจ Understud นั่นเองนะครับผม้
โอ อ่ะ
นะ
สำหรับวันนี้นะครับ ก็บอกเลยว่าอยู่ตรงหน้าเราแล้ว เป็น
อืม
รองเท้าฟุตบอลที่เรียกได้ว่าเป็นกระแสมาก
เพิ่งจะเปิดตัวไปหมาดๆเลย Predator ยี่สิบสี่นั่นเองนะฮะ
ๆว้าว คือบอกเลยว่า Predator เนี่ยเป็น
อืม
รองเท้าที่ได้รับความนิยมอย่างมากเลยใช่ไหม
ถูกต้องครับ เป็นสตั๊ดที่สร้างชื่อให้กับแบรนด์
อืม
ถ้าเกิดดูกันตามปีแล้วเนี่ย Predator ปีแรกเนี่ย หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ครบรอบ
อืม
สามสิบ ปีพอดีนั่นเองครับ
ยี่สิบสี่ใช่ไหมสองพันยี่สิบสี่
อ่า
กับ หนึ่งเก้าเก้าสี่
ถูกต้องครับ
ตรงหน้าเนี่ยเรามีด้วยกันสามเกรดใช่ไหมครับพี่
ใช่ครับ
ก็มีตัวไหนบ้างครับ
ที่วางอยู่ตรงกลางนี้เป็นตัวเป็นตัวชูโรง
นี่
ที่เราเรียกกันติดปากว่าตัวท็อป
อ่า
แต่ว่า Adidas เพิ่งจะปรับการวิธีการเรียกไล่ลำดับตาม
อืม
tier นะครับ เรียกตัวท็อปจุดหนึ่งเดิมเนี่ยเปลี่ยนมาเป็น Elite ส่วนจุดสองเดิมตอนนี้เปลี่ยนมาเรียกเป็นตัว
อ่ะ
Pro จุดสามฝั่งซ้ายมือตรงผมนะครับก็จะเปลี่ยนมาเรียกเป็นตัว
ครับ
League
คราวนี้เดี๋ยวเรามาดูกันตัวแรกเลยดีกว่าครับ เริ่มต้นที่ตัว Elite นะครับว่าตัวนี้เนี่ยมี
ครับผม
detail รายละเอียดยังไงบ้าง
ตัว Elite เนี่ยหรือว่าตัวท็อปเนี่ย
อืม
มีให้เลือกสองเวอร์ชัน
อ่า
ก็คือตัวมีเชือก
ครับ
กับตัว Laceless นะครับ ถ้าเกิดเทียบกับตัว Generation ที่แล้ว
อืม
ถือว่าเปลี่ยนแปลงแบบทั้งหมดเลย
พลิกเลยอ่า
เปลี่ยนโฉมไปเลย แต่ก็ยังมีเอาเทคโนโลยีมาพัฒนาต่อยอดอยู่บ้างอย่างเช่น
อืม
Hybrid Touch
อ่า Hybrid Touch ก็คือ
นะ
Upper นั่นเอง
ก็เอามาอัปเกรดเป็น Hybrid Touch สองจุดศูนย์ ต้องบอกว่าผิวสัมผัสตอนจับครั้งแรกที่เราคุยกันหลังไมค์เนี่ย
อืม เป็นไง
มันรู้สึกแปลกมากนะ
ใช่ครับมันรู้สึกหนึบ
คือมันเกือบจะด้าน มันจะแบบ
อืม
มันมันอธิบายไม่ถูก อยากให้ไปลองสัมผัสดู เชื่อว่าหลายๆคนน่าจะไม่คุ้นเคยแน่ๆ
ใช่ อ่า
กับผิว upper แบบนี้
ตัวนี้ไฮไลท์มากเลย ผมนึกถึงสมัยตอนที่เดวิดเบคแฮมแล้วใส่ยุคนั้นอ่ะ
อืม
ที่มีครีบตัวเนี้ยโห
อ่า เป็นโซนที่สัมผัสกับลูกฟุตบอล
ใช่
บ่อยโดยเฉพาะจังหวะปั่น จังหวะยิง จังหวะเปิดอะไรแบบนี้ ซึ่งครั้งนี้ Adidas กลับมาใช้เป็นครีบยางอีกครั้งหนึ่ง
อ่า
แค่สัมผัสก็รู้เลยว่า
หนึบมาก
เทคโนโลยีต่อมาผมมาที่พื้นดีกว่า เรียกว่า Control Frame สองจุดศูนย์ พัฒนามาจากพื้นเดิมเหมือนกันแต่ไม่ไม่เหลือเค้าโครงเดิมเลย
อืม
กลับมาใช้เป็นแบบแผ่นเดียว ซึ่งแผ่นเดียวเนี่ยมันสามารถทำให้ลดน้ำหนักลงได้ไปเยอะมาก
อืม
แล้วก็อีกอย่างคือเรื่องของความคงทนเนี่ยมันดีกว่ามากๆนะฮะชุดปุ่มเนี่ยเป็นปุ่มเหมือนกับดาวสามแฉก
อืม ครับ
ซึ่งก็จะช่วยให้สามารถเคลื่อนที่ในทุกทิศทางได้ดี หมุนตัวเล่นฟุตบอล สามร้อยหกสิบ องศา ผมว่าเหมาะมาก อันนี้คือเทคโนโลยีที่ทั้งสองคู่นี้มีเหมือนกัน
ครับ
แต่ที่แตกต่างกันจริงๆก็คือเรื่องของบริเวณลิ้นรองเท้านะครับ
นี่
ตรงนี้เป็น Primeknit ก็คือเป็นผ้าถัก ต้องบอกว่าออกแบบมาค่อนข้างดี
อืม
อยู่ในในช่วงที่ยืดกำลังดีใส่ง่ายครับแล้วก็กระชับข้อเท้าได้ดี
ครับ
ส่วนตัวมีเชือกเนี่ยถือว่าเป็นครั้งแรกที่ Predator กลับมาเป็นลิ้นแยกแบบ
อืม
original แบบดั้งเดิมแบบนี้นะฮะ
ใช่ใช่ใช่
ซึ่งเขาออกแบบอยากให้เห็นข้างใน คือเขาจะลิ้นของ Predator เนี่ยจะโอบเข้ามาข้างๆมันจะช่วยให้รู้สึกว่ากระชับเท้าดีมาก
นะครับ ได้
แล้วก็เรื่องสุดท้ายคงเป็นเรื่องสี
อ่า
สีอย่างที่บอกไปนะครับว่า Predator ตัวนี้เนี่ยพยายามใส่กิมมิคให้มันมีกลิ่นอายของ Predator ยุคแรกๆ
เก้าศูนย์เนาะ
เหมือนกับ
ปรับให้ดูทันสมัย
หยอดความแบบเออทันสมัยด้วยการใส่เป็นสีแดงอมส้มๆ แล้วก็เพิ่มสี เขียวนีออนเข้ามา
อืมคราวนี้ถ้าสมมุติว่าเอ้ยเรา drop ลงมานิดนึงนี่เป็นตัวนี้
อืม
อันนี้เป็นตัว Pro
ใช่ครับ
เป็นไงบ้างครับคุณดิก
ตัว Pro นี่ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจมากๆ
อืม ใช
เพราะว่าค่าตัวเนี่ยต้องบอกว่า
่
drop ลงมาพอสมควร
ลงมาเยอะอา
พอสมควรเลยนะครับ แต่ว่าเทคโนโลยีอะไรต่างๆเนี่ย
อืม
อย่าง Strike Skin มี
อามีเหมือนกัน
แล้วอย่างที่เราจับกันดูแทบจะ
ไม่ไม่ต่างเลยนะ
ไม่ต่างเลยนะฮะ แล้ว Upper ก็เป็น Hybrid Touch สองจุดศูนย์ เหมือนกัน ชุดพื้นเหมือนกันฮะ
ครับ
อาจจะแตกต่างกันที่เรื่องของ
วัสดุไหมอ๋อ
วัสดุนิดหน่อยนะครับ ก็อยากให้ลองไปจับดูบ้าง
อา
นะฮะ
คือไปสัมผัสตัวจริงได้เลยนะครับคราวนี้เรามารุ่นนี้เลยเรียกได้ว่าผู้เริ่มต้น
ถูกต้อง ถัดมา ครับผม อืม เป็นตัวลีกครับ
อ๋อตัวลีกนะครับ
อา ซึ่งตัวลีกข้อดีก็คือมี option ค่อนข้างเยอะ
อา
คุณจะชอบแบบ laceless ที่หุ้มข้ออา
โอ้มีทั้งอ่าอันนี้หุ้มข้อเหมือนกันแต่ว่าตัวนั้นไม่มีเชือกมีเชือก
ครับผมนี่หุ้มข้อแต่มีเชือก อา หรือว่าจะเป็นข้อสั้น
แล้วก็ โอ้โฮ
แล้วก็เป็นลิ้นแบบดั้งเดิม ก็คือเป็นลิ้นแยกแบบดั้งเดิมใส่ง่าย
อืม เป็นยังไงบ้างครับคุณดิกเทคโนโลยีของแต่ละตัว
ก็จริงๆก็ drop ลงมาค่อนข้างพอสมควร
อืม
แต่ก็ยังได้ feeling ของ Predator อยู่นะครับ
อืม
เรื่องของ
ใช่
Strike Skin อะไรแบบนี้อาจจะไม่ใช่แถบยาง
ยังมี อืม
แต่ก็ยังเป็น texture ที่ช่วยให้การสัมผัสบอลเนี่ยมันมันมันมีประสิทธิภาพมากขึ้นอยู่ดี
ใช้ชื่อเป็น Strike Scale นะครับ
อ๋อ เป็นสเกลนะฮะ
สรุปเลยนะครับคุณดิกอย่าง
ครับผม
Adidas Predator ตัวเนี้ยเหมาะกับใครบ้างตำแหน่งไหนบ้างคืออย่างในภาพจำเราเนี่ยอาจจะแบบว่าเอ้ยเหมาะกับกองหลังกองกลางที่เอาไว้แบบเปิดบอลจ่ายบอลแต่คราวนี้เป็นไงบ้าง
อืม แบบเบคแฮมแลมพาร์ด เจอราร์ดอะไรแบบนั้นนะครับ
นะ
ทำให้ Predator Generation นี้เนี่ยเหมาะสำหรับหลายๆตำแหน่ง
อืม
โดยเฉพาะยิงประตู
โอ้
ซึ่งยิงประตูเนี่ยมันก็ครอบคลุมค่อนข้างเยอะเนาะกองหน้าแน่ๆล่ะ
ใช่
กองหน้าก็เหมาะ
อา
กองกลางก็เหมาะ กองกลางที่เติมเข้าไปยิงก็เหมาะ
ได้ อืม
หรือกองหลังจริงๆก็ใส่ได้
ใช่
ผู้รักษาประตูเองก็มีเยอะแยะไปนะฮะ
เนาะ เออ คราวนี้เรามาดูเรื่องราคากันดีกว่า
อ่ะ
อย่างตัวชูโรงเลยนะครับราคาอยู่ที่ แปดพันห้าร้อย บาท
เท่ากัน
อา
ต้องย้ำว่าเท่ากันนะฮะเท่ากันนะครับ
เท่ากันเลยนะ อา
อีกหนึ่งอย่างที่อยากจะบอกก็คือ Adidas นะครับ
ครับ
กลับมาใน เจเนอเรชันนี้แถมถุงผ้าแล้วนะฮะ
อืม อ๋อ
นี่คือถุงผ้าที่แถมมาในตัวท็อปเท่านั้นย้ำอีกสักรอบหนึ่งตัว Elite นะครับ
อาแถมถุงเท้าตัวท็อปด้วย
ไม่ว่าจะเป็นตัวไร้เชือกหรือว่าตัวมีเชือก
แต่ตัวไร้เชือกแถมอะไรนะครับ
มา แต่ตัวไร้เชือกแถม shoe horn นะครับ หรือว่าช้อนใส่ช่วยใส่รองเท้า
อาคราวนี้ตัวโปรครับนี่ราคาอยู่ที่
อ่า
ห้าพัน บาทนะครับเรียกได้ว่าเท่ากับรุ่นที่แล้วเลย
อืม ครับ
นั่นราคาเท่า
ราคาเท่าเดิม ใช่ครับ
แล้วก็ตัวสุดท้ายครับเป็นตัวลีกนะครับราคาอยู่ที่ สามพันสองร้อย บาทนะครับสำหรับวันนี้อาต้องขอบคุณคุณดิ๊กมากเลยครับที่มาให้ความรู้เกี่ยวกับรองเท้า
ยินดีมากๆครับยินดีมากๆครับ
Adidas Predator นะครับแล้วก็คุณดิ๊กขออนุญาตฝากช่องนิดนึงครับถ้ามีใครอยากติดตามพี่ดิ๊กเนี่ยทางไหนได้
อืม ครับผมก็จริงๆมี สาม ช่องทางเลยนะครับ มี Facebook มี YouTube แล้วก็มี Instagram นะครับ
ครับ
Search ไปเลยนะครับที่ Understud U N D E R S T U D S นะครับ
สำหรับวันนี้นะครับอาร์ตและคุณดิ๊กก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งนะครับเพื่อไม่ให้พลาดคอนเทนต์ดีๆจากทาง Supersports นะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ